Contamination หรือว่าสิ่งเจือปนเรื่องของทรายเรื่องหินเรื่องดินการจับตัว อันนี้มาดูลึกๆขี้ยางเนี่ยเขาเรียกเป็นมีดเป็นมีดหมายถึงว่าเวลาเขากรีดเนี่ยกรีด1วันก็จะได้1มีดคือ1 layer คราวนี้เขาก็ต้องกรีด2วันเว้น1วันเนื่องจากว่าเขากลัวต้นยางมันตายถ้าไปกรีดมันเยอะอ่ะคือมัน bleed แล้วมันอาจจะสูญเสียได้ เพราะฉะนั้น ยางที่ดีคือยางที่ natural dehydrate คำว่า dehydrate คือการที่มันต้องระเหย น้ำออกเป็นธรรมชาติเซ็ตตัวหรือการ dehydrate ของยางธรรมชาติเนี่ยทำให้ยางเนี่ยยังคงคุณภาพอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือตอนนี้เขาเรียกว่าการบ่มยางหรือการที่สังเกตเขาจะมีแนวท่อแนวราง เพื่อให้น้ำเนี่ยออกมาจากยางให้ได้เยอะที่สุดอย่างเงี้ย DRC ย่อมาจากคำว่า dry rubber content คือปริมาณยางกับน้ำนิดกรด คือยางเนี่ยครับมันมีค่า pH เนี่ยพอมันโดนกรดมันจะจับตัวกันแข็งพอใส่แอมโมเนียมันก็จะรักษาความเป็นน้ำแต่ถ้าใส่กรดเมื่อไหร่มันก็จะเกิดการจับตัว เปวดหัวอยู่เรื่องหนึ่งคือ tactic ของชาวบ้านเยอะเหลือเกิน อย่างเช่นการเพิ่มน้ำหนักทรายใบไม้ เพิ่มน้ำหนักมีนะ แล้วอีสานเนี่ยปวดหัวอีกแบบหนึ่งเขาเรียกยางซีอิ๊ว คือยางเนี่ยพอเวลามันโดนบ่มเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลจากเนื้อขาวๆนะครับน้ำตาลยิ่งเข้มยิ่งเข้ม เวลาเราตีด้วยสายตาเวลาตี DRC เนี่ยพอยางมันเข้มเราก็คิดว่า DRC มันสูง เราก็จะรับมาแล้วให้เงินเนี่ยสูงกว่า มันก็เลยมีการที่เอาซีอิ๊วมาราดยางก็มีนะ แต่งสีมี การทำยางคือการย่อย แล้วให้อบให้แห้งคราวนี้ถามว่าทำไมไม่เอาขี้ยางอ่ะเข้าเตาอบเลย เพราะมันมี density เวลาอบแล้วมันไม่สุกข้างใน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมาพร้อมทรายมันพร้อมอะไร เพราะฉะนั้น ที่เราเห็นยาวเมื่อกี้คือการ
เอาไปย่อยก่อน
รีด อันนี้เขาก็ส่งแฮมคุกลูกค้าเนี่ย เขาก็จะสเปคมาว่าเขาอยากได้ความยืดหยุ่นขนาดนี้ ความชื้นไม่เกินระดับนี้ ค่า ash ค่า dirt สิ่งเจือปนไม่เกินระดับนี้ ลูกค้าแต่ละคนเขาจะวางสเปคไม่เหมือนกัน โอเค วิธีการผสมยางเวลาทำ compound มันจะมีเขาเรียก accelerator คือสารเคมีเนี่ยเข้ามาผสมระหว่างยางแท้ยางเทียม ยางธรรมชาติเนี่ยมันให้ค่าอย่างนี้ มันให้ค่าความเหนียว
อ่า
ในการยึดเกาะถนน แต่มันไม่ให้ความทนกับความร้อน
อ่า อ๋อก็เลยต้องเอายางเทียมมาผสม
เอายางเทียมยางเทียมเนี่ยมันไม่ให้ค่าความเหนียว แต่มันให้ค่าความร้อน เพราะฉะนั้นมันจะต้องผสมระหว่างใน NR เขาเรียก natural rubber กับ synthetic rubber ด้วยกันเวลาผลิตยางล้อรถยนต์ ไม่ได้เลือกซื้อยางพารานะเขาเลือกซื้อแบรนด์ ไม่ใช่ว่าแฮมคุกจะรับได้ทุกโรงงานนะ
เราเลือกลูกค้าด้วยเหรอ
ลูกค้าก็เลือกเราด้วย
ลูกค้าต้อง
เขาปฏิบัติการอยู่ หลักๆ เราเวลามัน test อ่ะมันหาค่าอยู่ประมาณ6-7 ตัว อย่างแรกก่อนหาค่าความสะอาดเขาเรียกว่า dirt กับ ash Dirt กับ ash dirt ก็คือสิ่งสกปรกคราวนี้เขาก็เอายางเนี่ยมาละลาย แล้วก็ดูว่าสิ่งสกปรกมันกี่กรัมเวลาสมมติว่ายางเข้า100 กรัม แล้วก็ละลายละลายด้วย solution อะไรครับที่นี่ ใช้ solvent solvent เพื่อละลายละลายยางครับ ละลายปั๊บมันก็จะเหลือว่า ตะกอนใช่ ash ก็เหมือนกันแต่ว่า ash ก็เป็นตัวบ่งบอกว่ามันมีสิ่งสกปรกอะไรบ้างใช่เขาเผายางยางอันระเหย100%คราวนี้ก็วิ่งเลย VM VM คือค่าความชื้น คราวนี้มันก็จะระเหย มันระเหยไม่หมด คราวนี้มันก็จะเป็นความชื้นในยาง อันเนี้ยค่อนข้างต้องระวัง ยางปลายน้ำอ่ะ ยางเขาเรียกยาง skim ยางปลายน้ำที่เป็นยางที่มันมีการกัดกินของแบคทีเรีย คือยางเวลามันเก่าเก็บอะครับ มันจะไนโตรเจนมันจะสูง เพราะฉะนั้นมันจะคายไนโตรเจนออกมา ใช่ คราวนี้ก็ต้องตรวจไนโตรเจนด้วย อ่ะ มีค่า PO PRI แล้วก็ค่า Mooney ค่า PO อ่ะ PO กับ PRI กับ Mooney Mooney มันคือค่าความยืดหยุ่น PO PRI มันคือเหมือนอารมณ์เหมือน density อ่ะ เวลาเราตีลูกบอลอ่ะ มันต้องเด้งกลับ อันนำเข้าตัวเดียว บางทีเขาอาจจะผลิตตั้งแต่ 30 วันแรกเสร็จ แต่เขาต้องการ consolidate เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์เดียวกัน เพื่อนั่งเรือลำเดียวเพื่อลด cost เรื่องโลจิสติกก็เป็นไปได้